เจเคโนสวัสดีค่ะ ปรับราคาแบบด่วนสุดคุ้มนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน โซนแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แปลงนี้นะคะพื้นที่ขนาด หนึ่งไร่สองงานห้าตารางวาค่ะ ด้านกว้างและลึกลักษณะตามรูปเลยนะคะ ขนาดตามรูปเลยนะคะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เป็นบ้านออกแนวบ้านสวนผสมผสาน มีทั้งไม้ผลและสวนไม้สักและพืชผักสวนครัวด้วยนะคะ ตัวบ้านหลังใหญ่ค่ะ พื้นที่กว้างๆเป็นธรรมชาตินะคะ แนวธรรมชาติเลยค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ มีต้นไม้มากมายค่ะ และตัวบ้านก็ยังสวย สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง หนึ่งลานซักล้าง และมีพื้นที่จอดรถได้หลายคันเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่ใช้สอยขนาด เก้าสิบ ตารางเมตรนะคะ เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านสวนวัยเกษียณค่ะ เปลี่ยนจากค่าเช่ามาเป็นเจ้าของบ้านเลยดีกว่านะคะ เพราะเมื่อท่านเบื่อแล้วท่านก็ยังขายบ้านเหมือนได้เงินคืนอีกต่างหากค่ะ แปลงนี้ใกล้ตลาดดอนเปา อยู่ใกล้โรงเรียนดอนเปา เดินทางสะดวกค่ะ ทำเลดีนะคะ ตั้งอยู่ในเขตของชุมชนค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านควรเดินทางไปดูสภาพแวดล้อมทำเลบรรยากาศและตรวจสอบเลขโฉนดให้ชัดเจนด้วยตนเองก่อนดีที่สุดนะคะ เจ เค โน ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นกันเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ